อะมิโนคืออะไร <laughs> ยกวดกับยกวกกลับมาพี่น้องก่อน อะมิโนนะครับคือนะครับตัวที่ทำให้พืชเนี่ยสามารถดูดซึมได้เร็วขึ้น เป็นเปรียบเสมือนเป็นยาบำรุง ของคนนี่แหละเหมือนกับเวลาเราเหนื่อยๆ เราไปทำงานเราตื่นมาตีสองตีสาม ไปทำงานตอนเช้านะพี่น้องก่อนไปฉีดยาต้นไม้เนี่ยไปฉีดยาไปถางหญ้ากลับมาเหนื่อยท่านท่านดื่มอะไรครับเกลือแร่ ท่านดื่มอะไรครับน้ำตาล ท่านดื่มอะไรครับ นะฮะเครื่องดื่มชูกำลังนะครับนะจะยี่ห้อวัวแดงหรือยี่ห้ออะไรก็ว่าไปพี่น้องก่อนใช่ไหมฮะ ท่านดื่มเหล่านี้เพื่อให้ร่างกายท่านมันฟื้นฟูเช่นกันครับต้นไม้ นะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องให้นะครับนะสิ่งเหล่านี้กับเขาเพื่อให้เขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะอะไรครับ ให้เขาสามารถที่จะแข็งแรงขึ้น ทำให้ต้นไม้มันไม่เหนื่อยพอต้นไม้มันไม่เหนื่อยใบมันก็ไม่ตกใบมันก็จะไม่เหลืองในสภาวะที่แดดมันไม่ออก นะครับมันต้นไม้มันเหลืองใบมันเหลือง นะครับ ท่านสามารถใช้ตัวนี้ได้ นะครับอะมิโน เขียวชอุ่มนะครับเอาตัวนี้ครับเป็นนักเกษตรกรนะเรียกกันว่าฝาเขียวก็ได้เนาะอะมิโนฝาเขียวนั่นก่อนนะ <laughs> นะอะมิโนฝาเขียวนั่นก่อนเอาตัวนี้ไปฉีดนั่นก่อน รับรองนะครับมันจะเขียวขึ้นทันตา นะครับ จะเขียวขึ้นทันตาเพราะอะไรครับเพราะตัวนี้พี่น้องเกษตรกรมันจะไปทำให้ต้นไม้ของท่านมาสดชื่นกระบวนการดูดซึมกระบวนการสังเคราะห์แสงแม้แต่แดดออกแค่ชั่วโมงเดียวมันก็ได้กินแล้วพี่น้องเกษตรกร นะฮะแค่แดดออกชั่วโมงเดียวมันก็สามารถสังเคราะห์แสงได้ เราเรียกว่าวิธีการทำเขียวแบบทางลัดนะครับเราจะใช้ตัวนี้พี่น้องเกษตรกรนะสำหรับอะมิโนเขียวชอุ่มนะครับซึ่งแน่นอนครับใครที่มีปัญหารากไม่แตก รากไม่แตก นะครับ รากไม่แตกได้ไงพี่น้องเกษตรกรแดดไม่ออกนะ ใบไม่เขียวไม่เขียวได้ไงพี่น้องเกษตรกรฟ้ามืดครึ้มมา สามสี่ วันแล้ว นะฮะ เกิดยอดอ่อนเกิดใบอ่อนแต่ใบไม่เคยเขียวเลยเหลืองอย่างเดียว ตัวนี้ เขียวชอุ่มเอาไปใช้พี่น้องเกษตรกรรับรองเขียวทันตาแน่นอนนะครับนะตัวนี้นะครับเหมาะกับใครบ้างคนที่ปลูกพืชผักสวนครัวใครที่ปลูกทุเรียนเล็กใครที่ปลูกอะไรก็ตามที่มันเป็นอยากให้มันเขียวอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาตัวนี้ไปใช้เขียวแน่นอนนะครับตัวนี้อยู่ที่ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับหนึ่งขวด แต่วันนี้เราลดราคาให้เหลือสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นพี่น้องเกษตรกรนะ